โอเคครับก็สวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับอยู่ผม Boysick นะฮะเดี๋ยวนี้เราจะมาคุยกันนะครับเรื่องที่ว่าอาร์เซนอลทำไมผมถึงมองว่าเรามีโอกาสที่ดีมากๆในการที่จะคว้าแชมป์ในฤดูกาลนี้นะครับก็เดี๋ยวจะมาคุยกันนะว่าประเด็นมันมีอะไรกันบ้างนะครับก็ต้องบอกเลยว่าอาร์เซนอลเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเราเป็นทีมที่มีมาตรฐานที่ค่อนข้างที่จะสูงในหลายๆฤดูกาลที่ผ่านมาอยู่แล้วนะครับจริงๆอ่ะโครงสร้างของทีมเราเนี่ยขุมกำลังผู้เล่นโดยเฉพาะอย่างยิ่ง 11 ตัวจริงของเราเนี่ยมันโอเคอยู่แล้วนะครับหลายๆฤดูกาลหลังที่ผ่านมาเนี่ยนับตั้งแต่ปี 2022-2023 ก็ได้นะครับมาตรฐานแต้มของอาร์เซนอลเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะคือเป็นรองแมนซิตี้ที่ได้แชมป์ไป 2 ครั้งเนี่ยเพียงแค่ 1 คะแนนเท่านั้นเองนะครับมีมากถึง 263 คะแนนจากการลงเล่น 121 เกมในช่วง 3 ฤดูกาลหลังจนถึงฤดูกาลปัจจุบันนะครับมากกว่าลิเวอร์พูลนะครับ 248 คะแนนแต่ว่าทำไมเราถึงไปไม่ถึงแชมป์สักทีนะครับก็เดี๋ยวจะมาคุยกันนะครับจุดเนี้ย มันก็เป็นจุดที่มันวัดคุณภาพของอาร์เซนอลในยุคของอาร์เตต้าในช่วงหลังได้อยู่เหมือนกันนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ย 11 ตัวจริงของเราอ่ะมันสามารถวัดกับทีมไหนก็ได้ในลีกนะครับไม่แพ้ใครนะครับแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่อาร์เซนอลเนี่ยขาด key man สำคัญไปนะผลงานของทีมเนี่ยมันจะเป๋แล้วก็สะดุดทำแต้ม drop เป็นว่าเล่นตลอดนะครับอย่างในฤดูกาลที่แล้วเนี่ยช่วงเวลาที่เราขาดซาก้าแล้วก็โอเดการ์ดไปเนี่ยเราเห็นได้ชัดเลยว่าฟอร์มการเล่นวิธีการเล่นของเราอ่ะมันแกว่งมากๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงหลังเนี่ยพอขาดฮาแวร์ตซ์ไปปุ๊บไม่มีกองหน้าตัวเป้าก็เรียกได้ว่าการลุ้นแชมป์แทบจะจบไปเลยนะเพราะงั้นการเสริมทัพในฤดูกาลนี้มันเป็นจุดตัดสำคัญที่ทำไมผมถึงมองว่าอาร์เซนอลมีโอกาสที่จะลุ้นแชมป์นะฮะการเสริมนักเตะที่ดีเข้ามาเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ดีเหมือนกันนะแต่ว่าการที่เรายังสามารถรักษาผู้เล่นตัวหลักเอาไว้ได้เนี่ยโครงทีมชุดเดิมยังอยู่เนี่ยมันทำให้อาร์เซนอลน่ากลัวมากๆในฤดูกาลนี้นะครับขุมกำลังเก่าๆของเราเนี่ยมันก็ดีพอที่จะท้าทายแชมป์ได้อยู่แล้วบวกการที่เราเติมคุณภาพผู้เล่นที่มันใกล้เคียงมากขึ้นเนี่ยมันหมายความว่าการยืนระยะของเราทั้งฤดูกาลเนี่ยที่มันเคยเป็นปัญหาของเราในช่วงหลายฤดูกาลที่ผ่านมามันจะดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอนแล้วพอเราเทียบกับคู่แข่งอย่างแมนซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลปุ๊บเนี่ยนะครับเราจะเห็นได้เลยว่าแมนซิตี้เนี่ยเรารู้กันดีว่าฤดูกาลนี้เขาเป็นช่วงเวลาที่เขาเปลี่ยนถ่ายทีมนะนักเตะหลายคนเริ่มโรยลานะครับแล้วก็หลายคนที่เป็นแกนหลักของแมนซิตี้ยุคทองเนี่ยเขาย้ายออกไปกันไม่ว่าจะเป็นเควินเดอบรอยน์กุนโดกันคายวอลเกอร์นะครับหรือแม้แต่โรดี้กับจอห์นสโตนเองเนี่ยก็ยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่เรื่อยๆแล้วก็อย่างจอห์นสโตนเองเนี่ยก็ไม่ใช่ผู้เล่นตัวหลักของทีมอีกต่อไปแล้วในตอนนี้นะแมนซิตี้เองเนี่ยยังมีเรื่องที่ต้องจูนอยู่เป็นทีมชุดใหม่นะยังต้องจูนกันอีกเยอะนะทำให้ทีมของเขาเนี่ยอาจจะยังไม่ได้รักษามาตรฐานสม่ำเสมอมากขนาดนั้นนะครับส่วนลิเวอร์พูลเองเนี่ยปีนี้เสริมทัพมาน่ากลัวจริงนะโครงทีมชุดเดิมเป็นแชมป์เก่านะแต่ละตัวเนี่ยที่เสริมเข้ามาเนี่ยนะไม่ว่าจะเป็นอเล็กซานเดอร์อีซักอูโกอิกิติเก้โฟเรียนเวียสนะครับมิลอสเคอร์เคสหรือเจเรมี่ฟิมปองหรือแม้แต่เลโอนี่เองก็ตามนะเป็นการเสริมทัพที่น่ากลัวนะแต่ว่าในจุดที่หลายคนมองข้ามไปเนี่ยลิเวอร์พูลอาจจะเสริมทัพมาดีก็จริงแต่ว่าช่องโหว่ของผู้เล่นที่หายไปอ่ะไม่ว่าจะเป็นโจต้าดาวินนูนเยสหรือแม้แต่หลุยส์ดีอาร์สเองก็ตามเนี่ยมันเป็นช่องโหว่ที่ ณตอนนี้เนี่ยผู้เล่นบางคนยังแทนไม่ได้ด้วยซ้ำนะหรือแม้แต่แบ็คขวาอย่างเทนต์ อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์อย่างเงี้ยนะครับก็เป็นช่องโหว่ที่มันทำให้วิธีการเล่นของลิเวอร์พูลเนี่ยแตกต่างออกไปจากเดิมนะฮะนักเตะใหม่หลายคนที่เข้ามาก็ฟอร์มไม่ได้เล่นได้ตามแบบที่คาดหวังเท่าไหร่นะฟลอเรนเวียสฟอร์มไม่ปังเคอร์เคสฟอร์มมาหายหายไม่สม่ำเสมอนะครับแล้วก็ไม่ได้ใช้จุดเด่นของตัวเองอย่างเต็มที่นะหรือแม้แต่เจมี่ฟริมปงที่ซื้อมาแทนเทนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์เนี่ยมันก็ดูเหมือนว่าเขาจะกลายเป็นแบ็คขวาเบอร์ 3 ของทีมไปแล้วนะเพราะว่าตอนนี้อาร์เนอร์สล็อตเนี่ยเขาใช้ทางฝั่งของโดมินิก โซโบสไลนะในการเล่นตำแหน่งแบ็คขวาแทนซึ่งทำให้ ดูเหมือนว่าลิเวอร์พูลเนี่ยอาจจะเสริมมาดีจริงนะเสริมมาเยอะแต่ว่าพอผู้เล่นเดิมๆเขาขาดหายไปปุ๊บเนี่ยมันกลายเป็นว่าในปัจจุบันน่ะ squad depth ของลิเวอร์พูลอ่ะมันดูเล็กลงไปอีก 11 ตัวจริงยังหาที่ลงตัวไม่ได้นะครับแล้วการที่นักเตะใหม่หลายคนเนี่ยปรับตัวยังไม่ทันเนี่ยมันทำให้ลิเวอร์พูลเจอปัญหาในช่วงนี้บวกการที่ซาร่าฤดูกาลนี้ฟอร์มเขาไม่ได้แบกได้แบบเดิมแล้วนะขาดคู่ขาแบบอเล็กซานเดอร์อาร์โนไปเนี่ยมันทำให้ความอันตรายในเกมรุกของลิเวอร์พูลเนี่ยมันก็ดูจะแบบขาดความต่อเนื่องไปแบบชัดเจนนะฟอร์มการเล่นล่าสุดทุกรายการเนี่ยแพ้รวมกัน3เกมติดซึ่งผมมองว่าเรื่องนี้มันไม่ได้เป็นเรื่องปกติของลิเวอร์พูลอย่างแน่นอนนะครับก็ต้องมาดูกันว่าอาร์เนอร์สล็อตจะสามารถแก้ปัญหาได้ไหมทีนี้พอเรามาดูขุมกำลังเปรียบเทียบกันระหว่างกลุ่มทีมลุ้นแชมป์ระหว่างอาร์เซนอลแมนซิตี้แล้วก็ลิเวอร์พูลแล้วเนี่ยมันก็บอกได้เลยว่าเรื่องขุมกำลังเนี่ยอาร์เซนอลเนี่ยได้เปรียบแบบเห็นได้ชัดเลยอย่างแรกเลยคุณไม่เสียตัวหลัก อย่างที่2เลยคุณได้ขุมกำลังมาเติมในระดับที่ใกล้เคียงกันนะมันทำให้ตอนนี้เราแทบจะไม่ได้เจอปัญหาแบบเดิมๆอีกแล้วนะต่อให้เราขาดโอเดการ์ดไปเรายังมีเอเบชีเอเซ่เราขาดซาก้าไปเราก็ยังมีมาดูเอเก้อยู่ทำให้ระบบของอาร์เซนอลเนี่ยมันยัง run ได้อยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้อาร์เซนอลเนี่ยมันจะต้องพึ่งทั้งโอเดการ์ดแล้วก็บูโยซาก้าในการขึ้นเกมในการทำเกมในการ run ระบบมันทำให้ตอนนี้นะครับถึงแม้ว่าเราจะขาด2นั้นไปแต่ว่าเกมของเราเนี่ยมันไม่ได้ยวบมากนะครับทำให้ช่วงเนี้ยฟอร์มการเล่นของเราค่อนข้างที่น่ากลัวมากๆนะครับแล้วก็ทรงบอลค่อนข้างที่จะแข็งแกร่งแล้วก็สามารถที่จะเล่นเกมรุกเกมรับทำได้ดีมากๆนะฮะเกมรุกของเราอ่ะดูดีมากๆเหมือนกันนะเพราะว่าตอนนี้อาร์เซนอลเนี่ยในการเล่น Open Play เนี่ยเรายิงไปแล้ว12ประตูจาก7เกมในลีกนะโอกาสในการยิงเนี่ย105ครั้งซึ่งถือว่าเยอะเป็นอันดับ2ของลีกนะอันดับ1เนี่ยเป็นแมนยูไนเต็ดที่107ครั้งแต่ว่าประตูที่เราทำได้เนี่ย12ประตูเป็นรองแค่แมนซิตี้กับสเปอร์ในการเล่น Open Play แค่นั้นเองซึ่งถืออยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆเลยนะครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับอาร์เซนอลเองเนี่ยเกมรุกยังมีทีเด็ดจากลูก set piece ซึ่งก็ต้องบอกเลยว่าไม่ธรรมดาเพราะว่าอันดับ2เนี่ยเชลซีเนี่ย7เกมเขาทำได้ไป5ประตูก็จริงแต่ว่าเชลซีเนี่ยเราเห็นได้เลยว่าเขาจะมาเป็นแค่บางเกมอย่างเกมที่เขาได้ประตูจาก set piece เยอะเนี่ยเป็นเกมเจอกับเวสต์แฮมซึ่งมันมาแค่เกมเดียวแต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยมันมาแบบต่อเนื่องนะครับบางเกมอาจจะมีหายไปบ้างแต่ว่ามันไม่ได้หายไปนานแล้วก็การเล่น set play ของเราเนี่ยค่อนข้างประสิทธิภาพค่อนข้างสูงเลยนะครับเพราะว่า7เกมเนี่ยมีไปถึง7ประตูก็เฉลี่ยได้ว่า เกมหนึ่งอ่ะแม่งจะต้องมีประตูจากลูก set play สักประตูหนึ่งอันเนี้ยเป็นจุดที่ทำให้เรากุมข้อได้เปรียบจากการเล่นลูก set play ไว้ได้เหมือนกันนะครับก็ต้องบอกว่า set play อาร์เซนอลอันตรายจริงๆนะฮะพอผนวกรวมกับ open play ที่มันเริ่มมาในช่วงหลังกับ set play ที่เราดีอยู่แล้วปุ๊บเนี่ยมันทำให้ผลงานอาร์เซนอลนะค่อนข้างที่จะบินสูงเลยเหมือนกันนะครับเรื่องของการยิงประตูก็เช่นกันนะครับอาร์เซนอลเองเนี่ยถึงแม้ว่าจะได้วิกตอร์โยเคเรสเข้ามานะครับการเล่นอาจจะยังไม่ได้ยิงระเบิดแบบเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ก็จริงแต่ว่าประตูที่ผู้เล่นอาร์เซนอลยิงเฉลี่ยกันเนี่ยมันค่อนข้างที่จะโอเคมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวิกตอร์โยเคเรสได้ไป3ประตูทิมเบอร์ยิง2ประตูมาตินซูบิมันดี้ได้ไปคนละ2ประตูบูโยซาก้าเองก็ยิงไป2ประตูแล้วเหมือนกันไหนจะมีเดคลันไลท์กาเบรียลมาติเนลลี่มิเกลเมริโนหรือว่าริคาโดคาราฟิออรี่อีกคนละ1ประตูซึ่งทำให้ผู้เล่นอาร์เซนอลเนี่ยยิงไม่ซ้ำกันถึง9คนเลยนะครับซึ่งตรงเนี้ยผมมองว่ามันเป็นจุดที่ดีด้วยซ้ำในช่วงแรกของฤดูกาลนะเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ว่ากองหน้าหรือตัวรุกยิงกันอย่างเดียวแต่ว่าเราสามารถกระจายผู้เล่นยิงกันได้แทบจะทุกตำแหน่งเลยนะครับคือเราไม่ได้แบบไปกระจุกอย่างเดียวแบบแมนซิตี้ที่มีฮาแลนด์ยิงหรือว่าในตอนที่แบบเอ้ยลิเวอร์พูลขึ้นมาแล้วแบบมีซาร่าเป็นคนที่แบบยิงแบกประตู assist นะเพราะงั้นในตอนเนี้ยก็ต้องบอกเลยว่าเกม open play set piece ของอาร์เซนอลน่ะเกมรุกค่อนข้างดีมากๆนะครับบวกกับการที่แบบจุดแข็งของอาร์เซนอลในตอนเนี้ยนะครับเกมรับ อันเนี้ยคือจุดที่ผมมองว่ามันเป็นตัวชูโรงของเราเหมือนกันนะเพราะว่าอาร์เซนอลน่ะในตอนเนี้ยลงเล่นในลีกกัน7เกมเสียไปแค่3ประตูเท่านั้นบวกกับการที่แบบเราสามารถลดโอกาสในการที่คู่ต่อสู้ได้ยิงอ่ะ ได้ดีมากๆเลยนะครับเพราะว่า7เกมเนี่ยเราเสียโอกาสในการยิงไปแค่56ครั้งเท่านั้นยิงตรงกรอบเพียงแค่18ครั้งดีที่สุดในลีก อันเนี้ยมันทำให้เราเป็นทีมที่แข็งแกร่งในเรื่องเกมรับมากที่สุดในยุโรปแล้วนะปัจจุบันนะ XG เนี่ยเสียไปแค่ 4.39 เท่านั้นนะครับส่วนหนึ่งก็เพราะว่าเกมรับของอาร์เซนอลในตอนนี้แข็งแกร่งมากแล้วก็ไม่ได้เฉพาะผู้เล่น back four หรือว่าผู้รักษาประตูเท่านั้นนะแต่ว่าอาร์เซนอลเนี่ยเป็นทีมที่เล่นเกมรับกันได้ดีทั้งทีมนะฮะเราดูจากค่า PPDA ก็ได้ครับ PPDA เนี่ยก็คือในเรื่องของการ pressing แดนบนของอาร์เซนอลนะครับหรือว่าอธิบายง่ายๆเลยก็คือมันเป็นตัวเลขที่วัดว่าการเล่น pressing ในแดนคู่ต่อสู้ของเราดีขนาดไหนนะครับมันหมายความว่าเราไม่ได้ปล่อยโอกาสให้คู่ต่อสู้ได้ครองบอลนานได้เล่นตามเกมของตัวเองหรือว่ามีโอกาสที่จะครองบอลจนที่แบบมาสู่พื้นที่อันตรายของอาร์เซนอลได้นะครับซึ่งอาร์เซนอลเนี่ยค่า PPDA นะครับอยู่อันดับ2ของลีกเป็นรองแค่บอร์นมัธแล้วเกณฑ์เนี่ยมาตรฐานค่อนข้างสูงมากๆเลยก็คืออธิบายง่ายๆก็คืออย่างเช่นเวลาเราเจอผู้เล่นของทีมตรงข้ามปุ๊บเนี่ยเวลาเขาได้การเข้าครองบอลเนี่ยอาร์เซนอลจะเข้า pressing แล้วทำให้เขาต้องคายบอลได้ไวขึ้นมีจังหวะต่อบอลไปมาขึ้นไม่ได้สุดท้ายสาดทิ้งหรือว่าเป็นผู้เล่นอาร์เซนอลไปดักกินจังหวะ2จังหวะโหม่งอะไรพวกเนี้ยเราสามารถทำได้ดีมากๆในส่วนนี้ซึ่งมันเป็นประเด็นสำคัญที่ทำให้อาร์เซนอลเป็นทีมที่เล่นเกมรับได้ดีเพราะงั้นเนี่ยมันบ่งบอกได้เลยว่าเราไม่ได้ดีแค่แผง back four หรือว่าผู้รักษาประตูเท่านั้นนะครับแต่ว่าเกมรับเราเล่นกันทั้งทีมช่วยกันทั้งทีมอันนี้มันเป็นจุดที่ทำให้เรามีเกมรับที่แข็งแกร่งที่สุดในยุโรปฟอร์มการเล่นของผู้เล่นแต่ละคนเนี่ย ฤดูกาลนี้ก็ต้องบอกว่าหลายคนยกระดับขึ้นมาชัดเจนนะครับเยอเรียนทิมเบอร์เขาอาจจะไม่ได้เป็นผู้เล่นที่แบบเด่นในสายตาแฟนทีมอื่นนะแต่ผมบอกเลยว่าคนนี้นะครับในสายตาของแฟนบอลอาร์เซนอลเนี่ยทิมเบอร์เป็นหนึ่งในคนที่โชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมที่สุดในทีมนะตอนนี้แล้วนะครับเพราะว่าในเรื่องของเกมรับเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเกมรุกของทิมเบอร์ฤดูกาลนี้ความหลากหลายเพิ่มมากขึ้นจริงๆครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างสรรค์เกมนะการสอดเข้าไปทำเกมในกรอบเขตโทษนะเขาทำได้ดีกับเบนไวท์จริงๆว่ะคือเบนไวท์อ่ะนะครับในฤดูกาลที่เขาลงเล่นสม่ำเสมอนะมิติของเขามันจะมีเรื่องของการ overlap back up ซาก้าเติมเข้าไปช่วย cross บอลอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าทิมเบอร์การเล่นของเขาฤดูกาลนี้มันอัปเกรดแบบชัดเจนมากจริงๆนะครับดูจากการที่แบบ การสร้างสรรค์เกมแบบจ่ายเพื่อนยิงจ่าย key pass เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่ามันไม่ได้มีจากการที่แบบเราเล่นลูก set piece set play เลยนะแต่ว่ามันมาจาก open play แทบทั้งนั้นเลยนะครับสอดเข้าไปในพื้นที่ริมเส้นสอดเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วจ่ายเพื่อนยิงอ่ะได้ไป1 assist อันนี้ถือว่าดีมากๆนะครับในเรื่องของการยิงประตูอีกนะเพราะว่าทิมเบอร์ฤดูกาลนี้ลงเล่น7เกมในฐานะผู้เล่นแบ็คขวานะครับแต่ว่าคุณยิงไป2ประตูนะจากโอกาสในการยิง9ครั้งอีกอย่างนึงก็คือเรื่องของการเล่นลูกเตะมุมเนี่ยทิมเบอร์มีส่วนร่วมค่อนข้างเยอะนะครับ2ประตูที่เขาทำได้เนี่ยมาจากลูกเตะมุมแต่ว่าเราดูจากโอกาสที่เขาได้ยิงเนี่ย4ครั้งเนี่ยจากเตะมุมอ่ะ 4-5 ครั้งเนี่ยตรงกลางสนามเนี่ยมันช่วยเพิ่มมิติในส่วนนี้ได้ดีมากๆเลยนะครับแต่เรื่องของการเติมขึ้นมายิงอีกก็มีโอกาสที่ดีเหมือนกันแต่ว่าอาจจะต้องปรับเรื่องความคมสักนิดนึงซึ่งตรงนี้ผมมองว่าถ้าโอกาสในการที่ทิมเบอร์ทะลุเข้าไปในกรอบเขตโทษมันมาเรื่อยๆเนี่ยเขาน่าจะมีประตูเพิ่มมากขึ้นแน่นอนเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่แบ็คขวาธรรมดาเลยเว้ยแต่ว่ามันเป็นหนึ่งในตัวเลือกในการที่แบบทำประตูในกรอบเขตโทษด้วยเป็นหนึ่งในคนที่แบบโชว์ฟอร์มได้ยอดเยี่ยมมากๆในช่วงเปิดฤดูกาลนี้นะครับแบ็คขวามาแล้วก็ต้องเป็นแบ็คซ้ายครับริคาโด คาลาฟิออรี่โห พลังงานในการเคลื่อนที่อยู่ทุกที่ของสนามจริงๆครับสำหรับคาลาฟิออรี่นะครับถึงแม้ว่าประตูเนี่ยอาจจะยิงไม่ได้เท่าทิมเบอร์ก็จริงนะแต่ว่าในเรื่องของการหาโอกาสการสอดเข้าไปลุ้นโอกาสในการจบสกอร์เนี่ยเขามีโอกาสในการยิงกว่าทิมเบอร์นะครับมีโอกาสในการยิง14ครั้งนะถ้าเราจำกันได้เกมล่าสุดในการเจอเวสต์แฮมมียิงชนเสาไปครั้งหนึ่งด้วยไม่งั้นก็ยิงประตูเท่ากันแล้วถูกไหมนะครับซึ่งทิมเบอร์เนี่ยโอกาสยิง9ครั้ง2ประตูนะแต่ว่าคาลาฟิออรี่เนี่ย ในเรื่องของลูกเตะมุมเนี่ยเขาอาจจะเป็นตัวสกรีนตัวบังอะไรแล้วแต่แต่ว่าในเกม Open Play นะครับคาลาฟิออรี่เป็นหนึ่งในคนที่หาโอกาสในการเข้าไปจบได้อยู่เหมือนกันคือเป็น option ที่แบบสำคัญสำหรับเราเลยโอกาสยิง14ครั้ง XG นะมากถึง 1.83 เลยนะแต่ว่าทำไม่ได้แค่1ประตูเท่านั้นซึ่งที่ทิมเบอร์เขาดูโอเคกว่าไง XG 1.9 ได้2ประตูใช่ไหมแต่ว่าคาลาฟิออรี่ก็ต้องบอกว่าเขาไม่ได้ดีแค่เรื่องในการสอดเข้าไปทำนะแต่ว่าเรื่องของการเล่น invert นะขยับเข้ามาเล่นตรงกลางหรือว่าจะเป็นแบบแบ็คที่เติมไป overlap หรือว่าบางครั้งหุบเข้ามาเล่นเป็นเหมือนมิดฟิลด์ตัวรุกแม่งก็สามารถทำได้ด้วยบวกการที่เกมรับก็ไม่ได้ยวบนะซึ่งตรงเนี้ย นะมันเป็นปีที่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าคาราฟิออรี่ยังสามารถที่จะแบบรักษาฟอร์มการเล่นแล้วก็สามารถที่จะแบบรักษาสภาพร่างกายไปจนจบฤดูกาลได้เนี่ยผมว่าเขาจะเป็นหนึ่งในส่วนสำคัญสำหรับอาร์เซนอลเลยนะครับซึ่ง2คนเนี้ยผมคาดหวังมากๆนะครับระหว่างคาราฟิออรี่กับทิมเบอร์เนี่ยว่าเขาจะเป็นคนที่ลงเล่นในระดับ30 เกมในลีกให้ได้แล้วกันนะเพราะ2คนนี้คือต้องบอกว่าเป็นแบ็กซ้ายแบ็กขวาที่เป็นแบบดูโอที่น่าจะดีที่สุดในลีกแล้วอ่ะเพราะผลงานในการเข้าทำอะไรพวกนี้ในการทำประตูค่อนข้างดีมากจริงๆนะฮะก็เดี๋ยวต้องดูกันอีกยาวไปนะอีกคนนึงที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือซูบิเมนดี้นะครับถ้าเกิดว่าจะถามว่าใครคนไหนที่นักเตะที่อาร์เซนอลเซ็นมาแล้วแม่ง impact กับทีมมากที่สุดในปัจจุบันนะผมมองว่านี่เลยครับซูบิเมนดี้นะครับเพราะว่าเขาอ่ะ แม่งมาแล้วแม่งดีจริงๆว่ะนะครับในเรื่องของการจ่ายบอลการคุมจังหวะเกมการเปลี่ยน tempo จังหวะรับเป็นรุก ซูบิเมนดี้แม่งคือแบบตัวที่อัปเกรดจากโทมัสปาเตปาเตเนี่ยปีที่แล้วอ่ะดีอยู่แล้วด้วยการ control เกมไหลลื่นจังหวะพลิกบอลจ่ายขึ้นหน้าอะไรดีหมดแต่ว่าซูบิเมนดี้อ่ะเขาสามารถทำทุกอย่างที่ปาเตทำได้แล้วก็ที่มันเพิ่มเติมก็คือ speed ของบอลนะครับจังหวะเปลี่ยนเกมจากรับเป็นรุก speed เกมเวลามีซูบิเมนดี้แม่งดีกว่าตอนที่มีปาเตจริงๆว่ะนะครับซูบิเมนดี้อ่ะจริงๆอ่ะเป็นหนึ่งในคนที่ผมรู้สึกว่าในตอนแรกอ่ะผมมองว่าปาเตน่าจะดีกว่านะดูครบมากกว่าแต่พอได้เห็นเขาเล่นกับอาร์เซนอลปุ๊บเนี่ย แทบจะไม่ต้องปรับตัวเลยครับแล้วบวกกับการที่แบบการเล่นของเขาเนี่ยมันทำให้มิติเกมรุกของอาร์เซนอลนะมันหลากหลายมากขึ้นด้วยคุณจะดึงช้าก็ดึงได้หรือมีจังหวะสวนกลับเร็ว transition คุณก็สามารถเปลี่ยน speed ของเกมได้เร็วมากขึ้นแล้วการจ่ายบอลของซูบิเมนดี้มันฉลาดอะนะคือบางครั้งเนี่ยนะคุณไม่ต้องไปโฮบอลกับตัวนานเว้ยแต่ว่าใช้การเคาะบอลจังหวะเดียวเปลี่ยนจังหวะขึ้นหน้าได้เลยอันเนี้ยเป็นจุดเด่นที่ผมรู้สึกว่าแม่งเติมมิติให้กับการเล่นเกมรุกของอาร์เซนอลมากๆนะครับเวลาที่แบบจังหวะอาร์เซนอลจังหวะเปลี่ยนจากรับเป็นรุกเนี่ยขึงบอลกันไปมาเคาะไปมาจ่ายฝากที่กองหน้ากองหน้าพลิกไม่ได้คือไม่ได้ซูบิเมนดี้ซูบิเมนดี้จะเป็นตัวที่แบบว่าบอลจังหวะเดียวของเขาอ่ะแม่งคือทีเด็ดที่ทำให้เกมรุกของอาร์เซนอลเกม open play แม่งดีขึ้นจังหวะที่แบบเอเซ่จ่ายมาแล้วเบิ้ลบอลไวไปให้ผู้เล่นตัวรุกที่เพิ่มขึ้นมาด้านบนเนี่ยอันเนี้ยซูบิเมนดี้แม่งทำได้เก่งมากๆนะตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่ทำให้มันอัปเกรดแดนกลางแล้วก็การเล่นของอาร์เซนอลในการเล่นเกมรุกเลยนะครับซึ่งดีจริงๆว่ะสำหรับซูบิเมนดี้นะเรื่องของการสร้างสรรค์โอกาสก็ทำได้ดีด้วยนะครับลงเล่นไป7เกมสร้างสรรค์โอกาสไป5ครั้งจากตำแหน่งที่แบบเป็นมิดฟิลด์เบอร์6อ่ะอันนี้ถือว่าเยอะนะไหนจะมีเรื่องประตูอีกนะครับเกมที่เจอฟอเรสนะมีจังหวะ volley เข้าไปแล้วก็จังหวะที่แบบเติมเข้าไปหม่งอันนี้ก็สามารถทำได้อีกก็ต้องบอกว่าซูบิเมนดี้เป็นคนที่ ผมว่าในตอนนี้นะเขาเป็นคนที่แบบทีมเราแม่งขาดไม่ได้แล้วอะในการเล่นเพราะว่าถ้าคุณอยากจะรู้ว่าสไตล์การเล่นของทีมนั้นน่ะมันเป็นแบบไหนอะคุณต้องดูมิดฟิลด์เบอร์6เว้ยซึ่งซูบิเมนดี้มันเป็นตัวที่แบบว่ากำหนดจังหวะทิศทางของการเล่นเกมรุกของอาร์เซนอลเลยนะครับใน part เกมรับเขาก็ทำได้ดีด้วยนะครับอาจจะเรื่องความแข็งแกร่งสภาพร่างกายการเข้า tackle อาจจะไม่ได้เก่งเท่าปาเตนะแต่ว่าเขาก็ได้ในเรื่องของการอ่านจังหวะดักเกม intercept บอลพวกเนี้ยเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เปลี่ยนแกนจากแบบการเล่นเกมรับไปเล่นเกมรุกได้รวดเร็วมากกว่าปาเตด้วยนะครับอันนี้คือส่วนที่ผมรู้สึกว่า เขาเป็นคนที่ขาดไม่ได้แล้วจริงๆว่ะนะครับแล้วก็อีกคนหนึ่งที่ขาดไม่ได้เองก็เช่นกันก็คือเดคลันไลซ์นะครับเดคลันไลซ์เนี่ยเป็นคนที่สร้างสรรค์โอกาส ในเกมรุกของอาร์เซนอลได้ดีที่สุดนะเพียงแต่ว่า มาจากลูก set piece นะครับโอกาสที่เขาสร้างให้เพื่อนยิงได้ 11 ครั้งในลีกเนี่ยมันมาจากลูก set piece ลูก set play แทบจะทั้งนั้นเลยนะเขาอาจจะไม่ได้มีส่วนร่วมในการเล่น open play ในเกมรุกเท่าซูบิเมนดี้แต่ว่าการเล่น set play ตรงเนี้ยมันเสริมจุดเด่นของอาร์เซนอลได้เยอะมากแล้วก็คือโฟกัสเนี่ยมันอาจจะไปอยู่ที่คนทำประตูนะไม่ว่าจะเป็นทิมเบอร์กาเบรียลมากาเยสหรือใครก็แล้วแต่ที่เล่นลูกเตะมุมเนี่ยแต่ว่าคนที่เตะแม่นน่ะ มันก็มี Impact เหมือนกันแล้วเดคลันไลซ์คือคนที่ทำให้ลูกเตะมุมลูก set piece ของอาร์เซนอลอันตรายบวกการที่เล่นเกมรับเหนียวแน่นพลังงานเยอะการดักบอล tackle การเก็บบอลจังหวะ2หรือว่าพลังงานในการเติมขึ้นไปเล่นเกมรุกอันเนี้ยแม่ง perfect สำหรับเดคลันไลซ์ซึ่งการจ่ายบอลน่ะไม่เท่าซูบิเมนดี้นะแต่ว่าเรื่องพลังงานในการเติมเกมความเข้าใจเกมในการเติมจังหวะที่มันใช่อ่ะ มันดีจริงๆสำหรับเดคลันไลซ์สองคนนี้ขาดไม่ได้เลยครับในแดนมิดฟิลด์นะครับอีกคนนึงก็คือเอเบชีเอเซ่ เอเบชีเอเซ่เนี่ยผลงานในเรื่องของประตูเนี่ยอาจจะยังไม่มานะแต่ว่าเขาเป็นคนที่หาจังหวะในการยิงประตูได้ดีมากๆนะครับเป็นคนที่แบบหาจังหวะในการสอดขึ้นไปยิงได้เก่งเก่งในพื้นที่หน้าลายพื้นที่ half space แล้วก็ผมมองว่าในส่วนที่แบบการทะลุทะลวงใช้เทคนิคในการเลี้ยงลากเข้าไปเลี้ยงกินแดนเข้าไปในการสร้างสรรค์เกมให้เพื่อนหรือว่าหาโอกาสให้ตัวเองได้จบเนี่ยผมว่าจริงๆอ่ะเขาดีโอเดกาดด้วยซ้ำนะเว้ยแต่ว่าประตูอ่ะยังไม่มาในลีกนะมีจังหวะหมูหกในเกมเจอเวสต์แฮมอะไรก็ช่างมันแต่ผมเชื่อว่าด้วยฟอร์มการเล่นประมาณเนี้ยบวกกับทิศทางการเล่นของทีมอ่ะผมเชื่อว่าประตูของเอเซ่น่าจะมาแน่นอนแล้วถ้าเกิดว่าเขายิงในระดับที่แบบ 7-8 ประตูหรือ10ประตูได้ในลีกอ่ะจะเป็นหนึ่งในส่วนสำคัญที่ทำให้อาร์เซนอลคว้าแชมป์ได้เลยด้วยซ้ำสำหรับเอเซ่นะเป็นคนที่สำคัญมากแล้วก็เรื่องของความหลากหลายอันนี้คือจุดที่แบบเด่นเลยนะเพราะเอเซ่สามารถโยกไปเล่นปีกได้ด้วยในวันที่โอเดการ์ดกลับมาคุณยังสามารถที่เล่นปีกแล้วก็หุบเข้าในมาเล่นคู่กันได้ด้วยซ้ำซึ่งเรายังไม่ได้เห็นแล้วผมคิดว่าอนาคตเราจะได้เห็นกันนะแล้วก็ต้องบอกเลยว่าเอเซ่เป็นหนึ่งในคนที่เป็นตัวรุกที่เพิ่มความหลากหลายให้กับอาร์เซนอลเพิ่มมิติในแบบที่อาร์เซนอลไม่เคยมีได้นะครับการจ่ายบอลทีเด็ดที่ขาดจ่ายบอลแบบเป็นช็อตที่แบบตัดสินเกมอ่ะเขาก็ทำได้แล้วทำมา2ครั้งแล้วนะคือลูกที่จ่ายให้มาร์ติเนลลี่เข้าไปยิงแมนซิตี้ตีเสมอมาได้หรือลูกที่จ่ายให้ทางฝั่งของวิกตอร์โยเคเรสได้ยิงอะไรแบบนี้นะครับซึ่งเอเซ่นะครับเป็นผู้เล่นที่หลากหลายมากจริงๆแล้วก็เป็นคนที่สำคัญมากๆนะในฤดูกาลนี้ผมมองว่าเป็นเบอร์2เลยที่เซ็นมาแล้วแม่งคุ้มค่ามากๆในตอนนี้สำหรับเอเบชีเอเซ่นะครับอีกคนหนึ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือบูโยซาก้านะครับแน่นอนว่าซาก้าเนี่ยเป็นตัวหลักให้เรามาหลายฤดูกาลแล้วนะครับเรารู้กันอยู่แล้วว่าอาร์เซนอลเนี่ยอันตรายก็คือซาก้าเป็นคนที่แบบว่าประตูแอสซิสต์มาเรื่อยๆแล้วก็เป็นหัวหอกในการนำเจาะ ผู้เล่นแนวรับของทีมตรงข้ามนะเพราะซาก้าเองเนี่ยนะในเรื่องของการสถิติการเลี้ยง take on อะไรพวกเนี้ยนะเป็นคนที่เข้าทำมากที่สุดแล้วในทีมเรานะ22 ครั้งนะครับในช่วงเวลาที่เขาได้ลงสนามนะแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ในการลงสนามของซาก้าเนี่ยมันประมาณแค่ 3.8 เกมเท่านั้นเองนะเพราะว่าเขามีช่วงเจ็บไปเนอะแต่ว่ากลับมาปุ๊บเนี่ยฟอร์มการเล่นการเลี้ยงลุยอะไรพวกเนี้ยการแหวกเข้าไปทำเกมจ่ายหรือยิงซาก้ากลับมาอยู่ในมาตรฐานที่ควรจะเป็นแล้วผมก็หวังว่าซาก้าจะสามารถที่จะรักษาสภาพร่างกายไปได้ต่อหรือต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับซาก้าเองก็เป็นคนที่สำคัญจริงๆเพราะว่าตามตรงนะมาดูเอเก้ช่วงก่อนนะเนี่ยอาจจะวูบวาบก็จริงแต่ว่าเรื่องของประสิทธิภาพอะซาก้าดีกว่าจริงๆว่ะนะพอฤดูกาลนี้ก็มีไป2ประตูแล้วอาจจะเป็นจากจุดโทษอะไรก็แล้วแต่แต่ว่าเรื่องของลูกจ่าย cut back การ cross เข้าไปทำเกมอะไรพวกเนี้ยซาก้ายังเหนือกว่ามาดูเอเก้อยู่ในส่วนนี้นะครับเป็นหนึ่งในคนที่ผมมองว่าถ้าอาร์เซนอลอยากจะคว้าแชมป์ ก็ขาดเขาไม่ได้เหมือนกันนะอีกคนนึงไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือวิกตอร์เยอเคเลสนะครับวิกตอร์เยอเคเลสเนี่ยเป็นคนที่ผมวิจารณ์เขาเยอะนะในเรื่องของประตูเพราะว่าหนึ่งเลยก็คือผมเนี่ยนะครับคือผมมองตรงที่ว่าโยเคเลสเนี่ยมันเป็นจิ๊กซอว์ที่เราขาดหายไปเป็นกองหน้าตัวความหวังที่เราคาดหวังว่าเราจะเห็นประตูที่เยอะจากเขาคือผมคาดหวังว่าโยเคเลสจะต้องยิงประตูทุกเกมอ่ะเพราะว่าเราอ่ะเป็นทีมลุ้นแชมป์เราไม่ใช่ทีมที่แบบกลุ่มลุ้น top 4นะถ้าเกิดว่าเราเป็นทีมในกลุ่มลุ้น top 4เนี่ยการยิง3ประตูจาก7เกมในพรีเมียร์ลีกเนี่ย มันก็ถือว่าผ่านแล้วแต่ว่าด้วยความที่แบบผมคาดหวังกับตัวเขามากกว่านั้นไงผมก็เลยอาจจะแบบมีวิจารณ์เยอะบางช็อตที่แบบเอ้ยเขาทำไม่ได้อะไรบ้างแต่ว่าปฏิเสธไม่ได้เลยว่าโยเคเลสมีส่วนสำคัญกับทีมมากๆนะครับเพราะว่าการที่คุณมีกองหน้าตัวเป้าเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันทำให้กองหลังทีมตรงข้ามเนี่ยเขาระวังนะครับในก่อนหน้านี้นะครับเราใช้ทางฝั่งของกาเบรียลเจซุสไคฮาแวร์ตซ์หรือว่ามิเกลเมริโน่เนี่ยนะครับเรื่องของการจบสกอร์มันไม่ได้อันตรายนะครับเมริโน่ฮาแวร์ตซ์อาจจะยิงได้ต่อเนื่องบางช่วงบางเวลาก็จริงแต่ว่า2คนนั้นมันไม่ใช่ศูนย์หน้าธรรมชาติไงแต่ว่าพอมีศูนย์หน้าธรรมชาติเข้ามาปุ๊บเนี่ยมันทำให้การเล่นของเรามันเปิดทางมากขึ้นโยเคเลสเนี่ยเป็นคนที่เคลื่อนที่ได้ดีเคลื่อนที่บ่อยเคลื่อนที่เยอะนะครับแล้วก็เปิดช่องเปิดทางให้เพื่อนได้ดีตรงนี้มันเป็นจุดที่มันเป็นข้อดีของเขานะการมีส่วนร่วมกับเกมก็ดีขึ้นเรื่อยๆนะมันทำให้ผู้เล่นตัวรุกของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเอเซ่ทิมเบอร์คาราฟิอรี่ซาก้าหรือทอสซาอะไรพวกเนี้ยมันมีโอกาสที่จะทำประตูได้มากขึ้นหรือแม้แต่เดคลันไลซ์ก็ตามนะก็ต้องบอกว่าโยเคเลสเองเนี่ยอาจจะยังผลงานไม่ได้ตามที่ผมคาดหวังนะเพราะผมคาดหวังเขาจะยิงได้มากกว่านี้จากโอกาสที่เขามีแต่ว่าในเรื่องของประโยชน์กับทีมเนี่ยเขามีแน่นอนอยู่แล้วนะในการเปิดทางให้เพื่อนได้เล่นง่ายๆเนี่ยแล้วทำให้ผู้เล่นของอาร์เซนอลเนี่ยมันยังเฉลี่ยกันได้หลายคนแทบจะทุกตำแหน่งอะโยเคเลสต้องได้เครดิตในส่วนนี้ไปอยู่แล้วนะครับซึ่งผมคิดว่าในช่วงเวลาที่หลังจากเบรกทีมชาติกลับมาเนี่ยนะครับด้วยการเล่นประมาณเนี่ยโอกาสมันจะมาเรื่อยๆแล้วอยู่ที่ว่าเขาแล้วนะครับว่าจะสามารถปรับตัวการเล่นจังหวะมาเมื่อไหร่ผมว่าประตูมาเรื่อยๆแน่นอนสำหรับวิกตอร์เยอเคเลสนะครับก็หวังว่าหลังจากเบรกทีมชาติจะทำผลงานได้ดีขึ้นนะในเรื่องของประตูเพราะว่าคุณเป็นกองหน้าจุดที่มันวัดมาตรฐานการเล่นของคุณเนี่ยมันคือประตูเท่านั้นเลยครับต่อให้คุณจะเปิดที่เปิดทางให้ เพื่อนร่วมทีมได้มากขนาดไหนแต่วันหนึ่งถ้าคุณยิงประตูไม่ได้ปุ๊บเนี่ยกองหลังเขาจะไม่เน้นคุณแล้วไงเพราะว่าคุณเป็นกองหน้าที่แบบสากกระเบือยิงประตูไม่ได้ถูกปะเพราะงั้นประตูคุณก็ต้องมาด้วยเพื่อที่จะสาระดับเกมรุกของอาร์เซนอลกันต่อไปอีกส่วนหนึ่งที่ไม่พูดถึงไม่ได้เลยก็คือนี่ครับตัวสำรองเปลี่ยนเกมนะฮะ กาเบรียล มาร์ติเนลลี่ เลอันโดร ทรอสซาหรือแม้แต่มิเกล เมริโน่3คนนี้มีผลงานในเรื่องของการเปลี่ยนเกมทั้งหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นทรอสซานะครับที่ยิงปิดเกมได้ในเกมเจอคาราบาวครับกับพอร์ตเวลนะครับมาร์ติเนลลี่นะครับในการเจอกับบิลเบาหรือว่าแมนซิตี้ที่ยิงแบบช่วยชุบชีวิตได้หรือมิเกล เมริโน่ที่ยิงในเกมที่เจอนิวคาสเซิลนะครับ Impact ทั้งหมดเลยนะครับ3คนเนี้ย ในตอนที่เขาเป็นตัวยิงให้ทีมเราอ่ะมันก็อาจจะมีดีบ้างเสียบ้างตามเกมแต่ว่าเมื่อไหร่ก็ตามที่ผู้เล่น3คนเนี้ยลงไปเป็นตัวสำรองอ่ะ คุณภาพมันถึง นะเพราะก่อนหน้านี้อาร์เซนอลน่ะเราบ่นกันมาตลอดว่าขุมกำลังสำรองแม่งไม่ดีแต่วันไหนก็ตามที่แบบผู้เล่นระดับตัวจริงอ่ะแม่งลงไปนั่งเมื่อไหร่อ่ะ ทีมเราแม่งจะน่ากลัวขึ้นมาทันทีเลยครับซึ่งตรงเนี้ยมันก็เป็นจุดที่ผมมองว่าอาจจะบ่นเยอะนะโดยเฉพาะมาร์ติเนลลี่แต่ว่าพอเป็นตัวสำรองปุ๊บอ่ะเรามีหลายอย่างให้มันเลือกใช้อ่ะทอสซาเป็นอีกแบบนึงมาร์ติเนลลี่ก็เป็นอีกแบบนึงหรือมิเกลเมริโน่เนี่ยก็เป็นตัวเฉพาะทางที่เราสามารถเลือกใช้ให้มันเหมาะกับเกมได้เพียงแค่ว่าคุณอย่าใช้เมริโน่ในเกมที่คุณแบบต้องการคนที่เล่นเก่งในพื้นที่ half space อ่ะแค่นั้นน่ะพอแล้วเมริโน่มันเป็นตัวที่แบบลงมาเปลี่ยนเกมทำประตูช่วยหม่งอะไรได้เว้ยนะมาร์ติเนลลี่เองก็เช่นกันนะเวลาที่มีพื้นที่หลากหลายเยอะเขาเก่งหรือว่าทอซ่าเองก็มีความหลากหลายโปรไฟล์คล้ายๆกับเอเซ่แต่อาจจะคมกว่าอะไรแบบเนี้ยนะครับผมว่าสำรองเนี่ยมันก็เป็นหนึ่งใน key สำคัญที่ทำให้อาร์เซนอล ดูดีในช่วงนี้เหมือนกันนะครับอีกเรื่องหนึ่งก็คือมิเกลอาร์เตต้าครับไม่ให้เครดิตไม่ได้จริงสำหรับอาร์เตต้านะครับอาร์เตต้าเองเนี่ยในช่วง3เกมแรกจนเกมที่เราแพ้ลิเวอร์พูลอาจจะยังดูติดเซฟติดระวังอยู่บ้างนะซึ่งเข้าใจได้เพราะว่าผู้เล่นใหม่มันเยอะแต่ว่าหลังจากเราแพ้ลิเวอร์พูลปุ๊บเนี่ยผมว่าเรื่องของความกล้าได้กล้าเสียลูกบ้ามันมีมากขึ้นบวกกับมาตรฐานเดิมที่อาร์เตต้าทำไว้อะมันดีอยู่แล้วเว้ยนะครับเพราะว่าผลงานหลายฤดูกาลหลังอะที่มันออกมาเนี่ยเราได้รองแชมป์มา3ปีติดคุณจะบอกว่าอาร์เตต้าไม่เก่งเนี่ยมันไม่ใช่เว้ยเพียงแต่ว่าเขายังทำทีมไม่ถึงแชมป์แค่นั้นเองนะครับแต่ว่าฤดูกาลเนี่ยมันก็ดูว่าจะมีความหวังมากขึ้นนะเพราะว่าพอเรามีขุมกำลังที่แบบว่ามันมากขึ้นน่ะมีคุณภาพในเชิงลึกที่มันดีขึ้นน่ะมันทำให้อาร์เตต้าเนี่ยกล้าที่จะใช้ผู้เล่นบางคนมากขึ้นเช่นกันเพราะงั้นตรงเนี้ยก็เป็นจุดวัดอาร์เตต้าเหมือนกันนะครับว่าในการที่คุณมีเครื่องมือให้ใช้งานเยอะขนาดนี้คุณจะพาทีมไปได้ไกลขนาดไหนนะครับอีกคนหนึ่งที่ให้เครดิตนะครับก็คือแอนเดรีย แบร์ต้านะครับในเรื่องของการเซ็นตัวเข้ามาเนี่ยแต่ละคนเนี่ยแม่งใช่แทบทุกคนเลยนะเว้ยจะมีแค่บางคนที่ผมรู้สึกว่าอาจจะยังต้องจูนสักหน่อยก็คือคริสเตียนนอร์การ์ดส่วนที่เหลือผมว่าดูเหมือนว่าจะโอเคแทบจะทุกคนเลยนะก็ต้องให้เครดิตกับแบร์ต้าเหมือนกันนะที่ทำให้ทีมมาได้ขนาดนี้ทำให้เรามีขุมกำลังเชิงลึกที่ดีอีกคนหนึ่งที่ต้องให้เครดิตก็คือจอชโคเอนเก้นะเพราะว่าเราต้องการอะไรเราขาดอะไร คุณให้หมดเลยอ่ะอันเนี้ยคือดีมากๆเพราะว่าตระกูลโคเอนเก้เนี่ยตั้งแต่ที่เขาแบบ take over ทีมแบบ 100% เนี่ยมันมีการลงทุนกันต่อเนื่องนะแล้วพอจอร์จโคเอนเก้เริ่มเรียนรู้งานจากทีมลูอิสนะครับเริ่มแบบมีส่วนสำคัญในการที่แบบอาร์เซนอลทำทีมขึ้นมาเนี่ยแล้วฤดูกาลเนี้ยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในการที่แบบเซนเอเซ่เข้ามาในช่วงเวลาที่ฮาแวร์ตซ์เจ็บไปเนี่ยผมรู้สึกว่าเฮ้ย ไอ้เหี้ยบอร์ดของเราแม่ง passion แม่งมีจริงๆว่ะนะครับมีการลงทุนต่อเนื่องเราขาดแม่งก็เติมนะไม่ได้เหนียวหนี้ไม่ได้เหนียวแบบอะไรแบบนั้นซึ่งตรงเนี้ยผมรู้สึกว่าทั้ง3คนเนี้ยควรให้เครดิตมากๆเลยนะกับการที่อาร์เซนอลบินสูงในช่วงเวลานี้นะครับเพราะงั้นเนี่ยแหละนะครับมันก็เป็นปัจจัยที่ผมนะเอามาหยิบมาคุยกันนะครับว่าสาเหตุอะไรทำไมทำให้อาร์เซนอลฟอร์มดีขนาดนี้นะครับก็เดี๋ยวปีนี้ผมคิดว่าน่าจะสนุกแหละนะครับโอกาสในการลุ้นแชมป์ผมว่าเรามีอยู่แล้วนะครับกลิ่นของการที่เราจะได้ถ้วยแชมป์กลิ่นแรงอยู่เหมือนกันนะคือผมได้กลิ่นของแบบกลิ่นถ้วยอ่ะประมาณนี้แล้วกันถึงแม้ว่ามันจะเริ่มมาแค่7เกมก็ตามแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นฤดูกาลยังอีกยาวไกลก็ต้องดูกันไปเกมต่อเกมแล้วกันนะแต่ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าทิศทางของเราเนี่ยเทียบกับทีมคู่แข่งลุ้นแชมป์แล้วเนี่ย อาจจะได้แชมป์ในรอบ 20 ปีว่ะยังไงก็เดี๋ยวมาดูกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครมีความเห็นยังไงก็คอมเมนต์คุยกันได้นะครับแล้วก็เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ ใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมฟุตบอลไม่ว่าจะเป็น FC eFootball หรือ FC Mobile ราคาถูกขอแนะนำ Over Top Up มีผู้ติดตามมากกว่า 100,000 คนและจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเปิดมานานมากกว่า 5 ปีเติมผ่านเว็บได้ง่ายๆด้วยตัวเองหรือจะทักแชทก็ตอบไวเหมือนกันลิงก์อยู่ด้านล่างจัดไปครับผม